คัน ปล่อยครับปล่อยได้เลย นะครับปล่อยได้เลยเคลียร์เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเคลียร์เรียบร้อยปล่อยได้เลยสองรอบสนามเอาไว้10 คัน ยกป้าย start engine หน่อยครับ กรรมการป้าย start engine อยู่ตรงนั้นครบไหมอยู่ไหม
ร้านเป็นลมเนี่ยพ่อใหญ่
อ่ะก็เรียกเห็นใจงานบุญนะ ไม่เป็นไร
แดดแห้งนะ
นะครับยกไว้นะครับ start engine ยกไว้นะครับยกไว้อย่าเพิ่ง15 วิอย่าก่อนนะครับอย่าเพิ่งยก15 วิเอา start engine ไว้ก่อน นะครับให้เครื่องยนต์ติดหมดก่อน ให้เครื่องยนต์ติดครบทุกคันนะครับ เอาละครับเดินออกได้เลยพริตตี้เดินออก นะครับเดินออกได้เลย เดินออก พูดง่ายฟังง่ายเนาะ เอาออกสตาร์ทมาแล้วนะครับ ครับสองรอบสนามนะครับ กรรมการธงดูด้านหลังด้วยนะครับดูที่โค้งด้วยกรรมการธงเหลืองนะครับมองด้านหลังนะครับมองที่โค้งมองที่โค้ง นะครับต้องมองที่โค้งอย่างเดียวนะครับมองที่โค้งอย่างเดียว สูบสองทีนะครับนำรถเข้า gate start ได้เลยครับสูบสองที สูบสองทีนะครับเพื่อให้ซุปเปอร์คัพได้พักนะครับสูบสองทีเข้า gate start นะครับ ซุปเปอร์คัพออกก่อนซุปเปอร์คัพนะครับให้พักนะครับเอาสูบสองทีเข้ามาแทนนะครับ เราจะให้พักนะครับเพราะมันสอง heat นะครับ สอง heat นะครับ910 409 54 33 68นะครับดูด้วยนะครับ การเช็ครอบ10 คันสองรอบสนาม Super Cub heat แรก heat แรกออกก่อนนะครับ heat แรกออกจาก gate start เลยนะครับ Super Cub heat แรกออกจากเลยนะครับให้สูบสองทีเข้า gate เลยนะครับ Super Cub พักก่อน ให้สูบสองทีเข้า gate คัดรอบนะครับ